ปะกันแหมแล้วกับช่อง Title Garden เน้อครับ
ก็สวัสดีนะครับผม กับเติ้ลนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ วันนี้เติ้ลจะมาพูดถึงเรื่อง ไม้นะครับ ที่เขาโตเต็มกระถางนะ คือลักษณะเขาจะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ คือมันดูเต็มกระถางในทีนี้เนี่ยเขาเริ่มจะดินนะหรือว่าตัวที่ สารอาหารในดินนะมันเริ่มจะหมดนะทำให้ตัวเขาเนี่ยหา สารอาหารไม่ได้แล้วนะครับทำให้ตัวต้นนะไม่โตนะไม่ยอมโตนะครับผมทีนี้เนี่ยเติ้ลก็ตอนนี้เติ้ลก็ไล่เก็บตาม ในโต๊ะเนาะว่าตัวไหนมันเริ่มเต็มกระถางแล้วก็จะทำการ เคาะดินนะแล้วก็ตัดแต่งรากแล้วก็ up size เปลี่ยนกระถางเพิ่มขึ้นนะครับจาก2นิ้วเป็น3นิ้วนะครับผม ก็ เราก็ดูตามไม้ครับ เนาะเดี๋ยวต้นจะให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเทคนิควิธีการดูนะครับดูว่าโอเคดูกระเนี่ยอย่างกระถาง2นิ้วอย่างเงี้ยครับโอ้ มันจะเต็มกระถางแล้วที่จริงมันถามว่าหากเรายังไม่มีเวลานะครับผมก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะยังเลี้ยงต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะแต่หากว่าไหนๆเราก็จะเปลี่ยนเพื่อนๆของเขาอยู่แล้วนะที่มันโตแบบเต็มที่แบบต้องสมควรต้องเปลี่ยนอย่างแล้วครับเนี่ยเราก็ถือโอกาสเปลี่ยนไปด้วยกันเลยก็ได้ครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือ <coughs> อีกวิธีหนึ่งเราสามารถสังเกตดูรากก็ได้ครับรากที่ก้นกระถางนะ บางทีถ้าเขา รากเขาจะเริ่มโผล่มาจากก้นกระถางนะ นี่ครับอย่างนี้ครับถ้ารากเขาโผล่มาจากก้นกระถางอย่างนี้แสดงว่าในกระถางเนี่ยคือรากอ่ะมันเต็มกระถางมันแน่นกระถางไปหมดแล้วนะครับก็สมควรถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางให้กับเขาแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาก็อยากจะขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีทำให้ไม้โตไวด้วยนะครับผมหากแต่อย่างตัวนี้คือโอเคอาจจะเลี้ยงต่อได้อีกสักนิดหน่อยแต่ว่าในเมื่อเราเห็นแล้วว่าไม้โผล่รากโผล่มาจากก้นรูกระถางแบบนี้แล้วก็สมควรเปลี่ยนแล้วนะครับผม ก็แบบนี้ก็จะดีกว่านะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดูนะครับอย่างพอร์ตนี้นะ คือเราปลูกด้วยกันแล้วทีนี้เขาเบียดกันจนแบบกระถางแบบ เบี้ยวกระถางแบบ บิดไปผิดรูปเงี้ยครับแล้วก็สมควรเปลี่ยนนะแบบนี้นะครับผม แล้วก็อีกอาการหนึ่ง ก็คือว่า รู้สึกว่าไม้ ไม่เดินนะครับคือว่ายอดไม่เดินยอดคือไม้เราปลูกมาเราก็สังเกตดูนะครับว่าเอ๊ะรู้สึกว่าเขาเริ่มไม่เดินนะคือต้นไม่มีการโตขึ้นนะครับอยู่เหมือนเดิมนี้ครับดูทรงๆนะครับแต่ก็ไม่ตายแล้วก็ไม่อะไรเราก็พยายามว่าเราก็ถึงเวลาน่าจะถึงเวลาต้องแบบ ยอมเคาะดินนะยอมเคาะดินออกแล้วก็มาดูนะครับว่าสาเหตุที่แท้คืออะไรอาจจะเป็นเพราะเรารดน้ำน้อยหรือเปล่านะหรือว่าเราอาจจะรดน้ำห่างเกินไปนะครับผมแล้วก็สามารถ ลองทดสอบด้วยการใช้วิธีที่เติ้ล ทำคลิปไปตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปการเอาไม้ไปอัดน้ำครับหรือว่าการแช่น้ำนะลองไปดูคลิปย้อนหลังดูได้นะครับผมลองทดสอบโดยขั้นตอนนั้นก่อนก็ได้นะครับสัก 2-3 วันนะถ้าไม่มีอาการดีขึ้นก็ คงจะต้องเคาะดิน ดูนะครับผมว่าลักษณะ คือไดรากมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะเนาะ นะครับผมเนี่ย นี่ก็เป็นต้นไม้แบบโอเคที่มันเบียดจนกระถางเสียทรงจากกระถางสี่เหลี่ยมมันผิดรูปไปนะโอเคนะ เรามาดูก่อนเนาะ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะดินที่ท่านใช้นะก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ที่จริงถามว่าเติ้มก็เพิ่งรดน้ำไปแต่ว่าวันนี้ว่างงานก็เลยจัดเลยดีกว่าไม่รอละนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เคาะดินออกก่อนนะ เคาะดินออกก่อนแล้วค่อยนำไปล้างแล้วก็ตัดแต่งรากเอานะครับมีคลิปอยู่นะตัดแต่งรากไม้นะ อ๋อเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดูอีกทีนึงเดี๋ยวจะ ส่งเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ในข้างล่างที่คอมเมนต์ให้นะครับผม เอามาดูกระถางนี้กระถางนี้ใหญ่นะท่านก็ดูว่าโหแบบเห็นไหมครับ ตัวรากเขาแน่นเต็มไปหมดแล้วทำให้ตัวนี้ครับผิวของเขาย่นนะเพราะว่าเขา แบบรากมันหาสารอาหารไม่ได้แล้วไม่มีสารอาหารในดินแล้วเงี้ยครับมันก็สมควรถึงเวลากับการเปลี่ยนนะ แล้วเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วปุ๊บไม้จะโตไวมากเลยนะครับ ไม้เขาจะเริ่มโตไวมาก เนาะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนี่เราต้อง ดูแล้วนะครับผมว่า มันพอมีจำนวนที่เราเปลี่ยนไหมแล้วก็กระถางที่เราจะต้องอัพไซส์เนี่ยเรามีไหมนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตัดแต่งรากเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราอาจจะทิ้งไม้ไว้อยู่นะประมาณสัก อาทิตย์นะครับอาทิตย์กว่าๆนะครับถึงเราสะดวกเราเข้า มาปลูกเนาะ ก็ควรที่จะเตรียมกระถางไว้นะ อย่างพอร์ตนี้นี่ก็แบบเบียดกันนะ บางไอกระถางเมื่อกี้นี่แบบ ดินรากยังเดินไม่เต็มนะแต่ว่าคือตัวต้นมันใหญ่เกินไปนะเมื่อตัวต้นมันใหญ่เกินไปนะครับผมเวลามันโตมันก็จะเบียดกันทำให้เกิดช้ำนะ ต้องระวังไอ้ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวต้นจะหาตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวต้นจะหาตัวอย่างให้ดู เพราะว่าบางทีปลูกเป็น กลุ่มเนาะ อย่างแบบนี้ครับ อาจจะเลี้ยงได้อีกสักพักหนึ่งนะแต่พอถ้าเขาโตจนเบียดกันละเราก็ควรที่จะต้องเปลี่ยน อย่างเงี้ยครับเนาะ การปลูกเป็นกลุ่มมันดีอย่างหนึ่งแล้วก็เสียอย่างหนึ่งนะ ปลูกเป็นกลุ่มทำให้ไม้โอกาสรอดสูงนะสำหรับเติ้ลนะเติ้ลคิดว่า คือมันจะช่วยกันดูดน้ำนะ ช่วยกันดูดน้ำแล้วทีนี้เนี่ยก็ความชื้นก็หมดไปไวครับคือน้ำสะสมในดินก็แห้งไปไวนะไม้กินต้นไม้ไปก่อนนะแต่ถ้าเราปลูกเดี่ยวโอกาสตายสูงเหมือนกันนะโดยความคิดของเติ้ลนะไอ้ตัวเนี้ยอย่างตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนแหละแต่ว่า ไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วก็อยากจะให้มันเปลี่ยนเป็นชุดไปครับเพราะว่ามันจะได้รู้นะว่าไม้ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะรากยังถามว่าลองเลี้ยงต่อไปได้อีกหลายเดือนอยู่เลยนะครับ นะดินเนี่ยสังเกตดูดินต้นนะครับผม แค่เคาะแบบ ขูดๆมันก็ดุยออกไปแล้วนะ เนี่ยครับ แล้วก็ดู นี่ประมาณนี้เลย นี่ขนาดเพิ่งรดน้ำไปเมื่อวานนะครับอันนี้ต้นรดน้ำไปเมื่อวานนะเนี่ยอมน้ำแบบน้ำก็เพิ่งจะ เหมือนกับรู้สึกว่ายังไม่อมน้ำมากนะตัวนี้สวยมากเลยนะครับนี่ สวยมาก นี่เป็นกระถาง2 นิ้ว เป็นไม่ถึงกับ2มันวงกลมในกระถางไซส์กระถางวงกลมตัวนี้นะครับปากแต่ตัวนี้ไม่ถึง2 นิ้วนะต้นลองวัดดูประมาณครับ 1.8 โอ้โหตัวนี้แน่นมากนะ โอ้โหดูรากนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมโอ้โหรากแบบแน่นมากเลย ตัวนี้นะครับ เอาไปปลูกอีกกระถางสัก3 นิ้วนะ เลี้ยงไปอีกสัก 4-5 เดือนนั้นโตไวมากนะถ้ารากได้เดินดีแล้วโตไวแป๊บๆโตไวครับ เราช่วงแรกๆประมาณ 1-2 เดือนนะรากอาจจะยังไม่เดินดีนะมันต้นอาจจะซูบจะผอม เอานะอย่าเพิ่งตกใจนะครับผมเลี้ยงไปต่อนะ 3-4-5 เดือนปุ๊บนี่ ถ้ารากได้เดินแล้วไม่ต้องกลัวเลยครับ ไปไวเหมือนกันคือโตไว โตไวมากๆ เนาะ เดี๋ยวเอาต้นหนึ่งนะตัวอย่างอีกต้นหนึ่งเอาเป็นต้น5 ภูตัวนี้ดีกว่ากระถางวงกลม กระถางนี้นะครับ แน่นมาก แน่นจนไม่ออกเลย เราต้องมาดูรากอีกที ดูครับโอ้โหดูรากนะครับเนาะ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันอัด สักหน่อยโตไวจริงๆ นี่ครับผม เราก็ แบบดึงให้รากเหลือประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปล้างน้ำแล้วเราก็ค่อยไปตัดแต่งรากนะครับผมจากนั้นเราก็ผึ่งรากผึ่งแห้งนะแล้วก็สัก1อาทิตย์แล้วทีนี้ค่อยไปลงปลูกเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรื่องของการ ดูหรือว่า สังเกตไม้หรือว่าแบบฟอร์มของไม้นะครับที่เริ่มโตเต็มกระถางแล้วควรเปลี่ยนกระถางนะก็ลองดูนะครับผมถ้าเขาใหญ่พอๆกระถางแล้วหรือว่าดูกระถางบิดเบี้ยวนะครับผมหรือว่าผิดรูปนะ แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือว่า ต้นไม้มีอาการไม่โตนะครับผม เราอาจจะต้องทดสอบด้วยการ อัดน้ำดูก่อนถ้า 2-3 วันแล้วยังไม่โตก็ควรที่จะ เคาะดิน ดูข้างในนะครับผมว่าลักษณะเป็นยังไงว่ารากนั้นมันมีปัญหายังไงเนาะ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับ